สำบายดีพี่น้องที่เคารพรักหักแพงครับมื้อนี้ สิเลาะทง ลัดลงทงลงทาไปครับพี่น้องครับ นี่ทีมงานมาแล้วครับทีมงานมาอีกแล้วครับพี่น้อง
เพิ่มไปอ่ะ
อีปืมตัว มึงอีย่างแหวงดิมึงถือเกลือไปน้ำทีละ
รถกูไม่หรอก ว่าตรงนั้นแล้วมันก็ได้ใส่เกือบ กูโจทานเดี๋ยวเมื่อกี้คือแดกสด ฮะ กี้คือแดกสดเนี่ย
ท่านดิ
ท่านเดี๋ยวเก็ตมึงกี้เอาซื้อท่านเข้าไปถุงนึง มันแดกสดได้ยุดเอาก็ได้แล้วเนาะเอาตามออกไหมเนาะ
ได้แล้วเนาะ เอาตานออกแล้วกันปัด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  สิเลาะน้ำแกงมึงครับพี่น้องมาเนี่ย ทางครับ ย่างแล้วก็ย่าง คือยังหยาดน้ำนี่วะดิ
โอ้ย
หนทางยังมีต่อนะ เคยลุยมาอยู่
มารอบนี้เป็นยังไงวะ
มารอบนี้ลึกกว่าเก่าครับพี่น้องครับ สภาพครับพี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้เข้าสู่วิกฤตครับ
นี่แหละครับบัดนี้ครับพี่น้อง
นี่แหละครับบัดนี้ครับพี่น้องครับ
ต่อมาบัดนี้ครับพี่น้องครับ
เอาเต่ามาครับบัดนี้ครับ
บ่งั้นแหงได้ฟิวแหม่
เบ้นั่นนะ
เอาเป็นบรรยากาศครับ
แง่บ่งั้นมันได้ฟิวแหม่
เขาอยู่น้ำทะเลแล้ว
ยกทะเลมาไว้สวนเหรอครับพี่น้องครับผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับพี่น้อง
นั่งกลางน้ำเนาะ
ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับ วันท่านใด มี มาเมื่อนี้เขามาในสวนคักแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้
น้ำแม่น้ำอยู่กับน้ำแม่มึงย่านหยัง้
โอ ยมึงยันยังวะเนี่ย
เพี่ยมึงมาถ่ายเอาฟิวเบียงเบียงนั่งวีฟีตัวเนี่ย
ใส่ฟิวฟีแค่นี้ดิ
นี่เด้นั่งเหลียวมองไปว่าลูกบุญเปียง
นี่ละของแท้ ไปงุ้มแม่หอยอ่ะ
ยุ่งขังมันมีติดที่ไปงุ้ม
เนี่ยเอา เนี่ยไปเก็บยังฮะนะคันว่าอยู่ข้างๆมีอ่ะ
มันบ่ลมมันบ่เนี่ย
บัว เป็นดินเหนียวไหมอีลมมาเสียเดี๋ยวนี้ ดังในน้ำนะ ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว มือหลังผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับพี่น้องครับขอบคุณครับผม ครับย้ายสถานที่ครับพี่น้อง นี่คือพญานาคนะครับ พญานาคสีดำครับพี่น้องนี่ เพิ่นขึ้นมาให้โชคให้ลาภผู้ใดมีแป้งเอามาถูเอารถครับ ฝนตกลงมาป้อยป้อยเดือนใดวะเดือนไหน
ดังได้ว่าอยู่